สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้อาจารย์หนานต่อยจะพามาดูการปรับปรุงคอกวัวนะครับ ซึ่งเมื่อวานก็ปรับปรุงคอกวัวเป็นที่เรียบร้อยครับ แต่ไม่ได้ลงคลิปมาให้ดูนะครับ วันนี้ก็จะพามาดูว่ามีการปรับปรุงให้ดีขึ้นอย่างไรนะครับ เดี๋ยวมาติดตามรับชมกันครับ ครับคอกวัวนี้ก็ปรับปรุงเสร็จนะครับ ตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะครับ เดี๋ยวเข้ามาดูกันนะครับว่าเป็นยังไง ตอนแรกก็เป็นคอกที่ค่อนข้างที่จะรกรุงรังนะครับ วันนี้ก็มาทำให้มันดีขึ้นนะครับ ถึงแม้ว่ามาตรฐานจะยังไม่มีความเป็นมาตรฐานเท่าไหร่นะครับ แต่ก็แยกเป็นสัดส่วนครับท่านผู้ชม ตรงนี้ก็จะเป็นประตูทางเข้านะครับ คู่นี้เป็นคู่แม่ลูกครับ เล่มั่น เจ้าไข่เจียวกับเจ้าม่วงใหม่นะครับ แม่ของเจ้าม่วงใหม่ เจ้าไข่เจียวนี่ก็ผ่านรอบไปแล้วหนึ่งรอบนะครับ ผสมพ่อเอ่อเล่เจ้าไข่ต้มเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็เป็นลักษณะนี้นะครับ เป็นรางอาหาร ตอนแรกผมก็วางไว้กับพื้นนะครับ แต่ตอนนี้ก็พยายามปรับปรุงนะครับ ซื้อไม้ยูคามาครับ แยกเป็นคอกให้ออกมากินข้างนอกนะครับ มุดรั้วออกมานะครับ คอกเป็นคอกไม้ยูคาครับ ซื้อไม้ยูคามาเล่มละสี่สิบบาทนะครับ ก็เป็นสัดส่วนดีครับท่านผู้ชม ดีขึ้นนะครับ ดีขึ้นกว่าเดิมเยอะครับ มีรางน้ำรางอาหารที่มาตรฐานระดับชาวบ้านนะครับ ก็เก็บกวาดทำความสะอาดง่ายขึ้นครับท่านผู้ชมครับ คอกต่อมาครับ คู่แม่ลูกเหมือนกันนะครับ เจ้าฮิปโปกับเจ้านิวเยียร์ครับ นี่ก็คอกก็แยกเป็นโซนเหมือนเหมือนกันนะครับ คอกไม้มีรางอาหารครับ ให้อาหารเขากินอยู่ครับ เป็นฝุ่นข้าวโพดผสมกับฟักทองหมักครับ เจ้าฮิปโปเป็นสัตว์มาละหนึ่งรอบนะครับ เดี๋ยวประมาณวันจันทร์อังคารพุธนี้จะเป็นการจับจับจับสัตว์รอบที่สองครับ เจ้าฮิปโปลูกก็กำลังจะอายุครบสี่เดือนในวันที่สองเดือนหน้านี้นะครับ แม่เป็นสัตว์ก็ถือว่าเป็นสัตว์ค่อนข้างไม่ห่างนะครับ ก็ถือว่าใช้ได้ครับท่านผู้ชมครับตัวต่อมาครับคอกนี้ครับเป็นคู่แม่ลูกเหมือนกันครับ เจ้าโกโก้กับเจ้าเมษานะครับ เกิดเมื่อวันที่ยี่สิบสองที่ผ่านมานี้นะครับ เจ้าโกโก้ได้เป็นเป็นแองกัสนะครับ ลูกออกมาเป็นกัสผสมเล่ครับเกิดมาได้สามวันนะครับสามวันนี้แล้วนะครับ เป็นคู่แม่ลูกคู่ที่สามของคอกครับ คอกนี้ก็จะมีคู่แม่ลูกอยู่สามคู่นะครับ อ่า ต่อมานะครับ ฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้เป็นวัวท้องครับ วัวท้อง ตัวนี้เจ้าดอลลี่ครับ เป็นบราห์มันลูกผสมครับ ผสมพ่อ พ่อตัวจริง ผสมจริงไปแล้วนะครับ เอาพ่อบราห์มันเลือดร้อยมาผสมครับ อีกประมาณ สองสาม วันก็จะผ่านรอบแล้วนะครับ กำลังลุ้นกันอยู่นะครับ เป็นวัวสาวท้องแรกครับ สูงประมาณ เอ่อ เกือบร้อยห้าสิบครับ อันนี้ก็ยางรถนะครับ ล้อรถเขามาดัดแปลงทำเป็นรางใส่อาหารครับ ตัวที่สองครับ อันนี้ท้องนะครับ เจ้าปีโป้ครับ ท้องประมาณน่าจะ ห้าหก เดือนได้แล้วนะครับ ประมาณ ห้าหก เดือน ซื้อมาก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ว่าท้องพ่อไหนครับ แต่ก็ค่อนข้างมั่นใจว่าน่าจะท้องแล้วนะครับ นมมีราวนมแล้วนะครับ เป็นเล่มั่น ตัวต่อมาครับ ตัวนี้ก็เหมือนกันครับ ท้องประมาณ ห้าหก เดือนเหมือนกันครับครับ ลักษณะของคอกก็จะเป็นประมาณนี้ครับ ในคอกที่ ที่สวนนะครับ จะมีอยู่ หก ตัวนะครับ รวมเจ้าตัวเล็กก็ เก้า ตัวนะครับ คอกก็บ้านๆแบบนี้นะครับ ปู่ก็จะเป็นคนเลี้ยงดูอยู่นะครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศนำมาฝากท่านผู้ชมนะครับ ได้ติดตามรับชมกันนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe ช่องอาจารย์หนานต่อยด้วยนะครับ ก็ฝากกันไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ